สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้วันที่1เมษายน 2564มื้อนี้เป็นวันหวยออกครับ มื้อนี้ลุงเอกสิไปถามน้องดีแม็กว่าหวยสิออกหยัง เพิ่นสิบอกถืกบ่หรือเพิ่นสิบอกเลขตัวใดเพิ่นสิซื้อแบบใดหยังจังได มาลุ้นกันครับว่าเลขของเพิ่นสิไปซื้อคือเลขอิหยัง เดี๋ยวน้องดีแม็กให้คำตอบครับ ไปหาน้องดีแม็ก เอาเลขออกตัวใดแม็ก
เลขออก43
ฮะ
เลขออก43
หยังเกาะ
เลขออก43 04
บอกมาซื่อๆเดี๋ยวโอ้ยสิได้ไปบอกครูอามนี่นะเลขออกตัวใดเกาะ บอกมาเดี๋ยวสิบอกครูอาม
เลขออก04กับ43
04กับหยังเกาะ
04กับ43
04กับ43ชั่วตัว ไอ้เดี๋ยวไอ้สิไปบอกครูอาม คันบ่ถือเดี๋ยวบ่ได้กินขนมจากครูอามได้แม็ก โอเควะ
เอามือดี
เออ